สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ป้าแอมมาเบิงคนงานตัดอ้อยนะคะ ป้าแอมสิตัดอันนออ้อยเมื่อแกงพี่น้องนี่ แบบนี้เด้อ จะเอาไปแกงค่ะพี่น้อง มาเบิง มาเบิงเด้อเอาแบบใด <coughs> นออ้อยนะคะ นี่พี่น้องมันจะขึ้นอยู่อัน เป็นนอจังสีเด้อจ้าเด้อ แกงอร่อยมากเลยนะคะ แกงเหมือนหน่อไม้ แกงคือหน่อไม้นี่เด้อพี่น้อง เราก็เอาไปซ่อม เอาไปซ่อม นี่จ้ะ เราเอาแบบนี้เมื่อเราก็เมื่อปอกพี่น้อง ปอกออกปอกออกจังซี่ แล้วเราก็เอาไปต้ม ต้ม เพราะว่ามันจะมีรสเปรี้ยว มันสิมีรสส้ม ถ้าเราเอาไปต้มมันก็สิจืด จืดแล้วเราก็แกงขึ้นหน่อไม้นี่พี่น้อง มาเบิ่งอีกพี่น้อง มาเบิ่ง หลายหลาย อยู่ทางนี้บ่หลายปานใด อยู่ทางนั้นหลายแฮง แต่ว่าเราจะเอาทางนี้ <coughs> อ้อย อันนี้ อันนี้มันอันนั้นแหละ อืม สูงมันมีหนอบ่เนาะ เดี๋ยวก่อน เป็นตาบ่ เบิ่งกันเด้อ ได้อยู่ เฮ้ย โทษที แกะมันก่อน <coughs> นี่แหละนอมึงยาของแม่นะทิ่มไปใส่ฮะ นี่พี่น้องเบิ่งปอกให้เบิ่ง <coughs> เดี๋ยวจะปอกให้ดูเด้อค่ะเด้อ เอามีดมาผิด เอามีดมาผิด แบบนี้เด้อจ้ะเด้อ เสียงเขาเจ้าตัดอ้อยขวกขวกอยู่ นี่จ้ะ จะเป็นหน่อแบบนี้นะคะ เหมือนหน่อไม้นี่แหละเนี่ยเราก็เอาไปต้มพี่น้อง เอาไปต้ม ซ่อมแล้วก็ไปต้มจ้ะ ต้ม ต้มจืดแล้วเราก็ไปแกงเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บางทีพาไปตัดอีก หน่องามมากเลย มีดหน่อยโพดแล้ว เอาอีก หน่อนี้ อื้อหือ ถ้าเป็นอ้อถ้าเป็นอ้อยเผาเนี่ยมันสิอ่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นอ้อยแบบบ่เผามันสิแข็ง ยอดมันสิแข็ง เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวไปพอกันตอนปอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเข้าไปปอกกันจ้า